ต้นฉบับคลิปจากดอมสตูดิโอ ให้เสียงภาคไทยโดยช่อง rexy_TV กูดูแล้วกูปวดตับแทน สมบูรณ์แบบ ไม่อยากจะคิดเลย ว่าเราจะสามารถเก็บพวกมันได้หมด และเราควรจะเก็บ ดริลวูแมนไว้นะ และสิ่งที่เราควรจะรู้เลย ไททันดริลแมนอัปเกรดกำลังจะมา และฉันจะทำฉากสะเทือนใจให้กับมัน ไม่ว่ายังไงฉันจะต้องไปหาพวกพ้องฉันให้ได้ ไม่ว่ายังไงจะวิธีไหนก็ตาม ฉันจะต้องไปให้ถึง นี่ฉันมาช้าเกินไปเหรอ นี่มันฝีมือใครกัน ที่ทำได้ขนาดนี้ มันต้องเป็นฝีมือของเราพันธมิตรแน่นอน ที่ทำได้ถึงขนาดนี้ หรือว่าเราครบแมน มันเห็นแก่ตัว หรือมันต้องการเราปกป้องฐานมัน โดยที่ไม่ให้เราแย่แสเลย ไม่ นายจะเศร้าไป พวกมันกูรับไม่ได้ แต่ท่านดริลแมน นี่มันนี่ทำไมแกถึงทำได้ขนาดนี้ ไม่ว่ายังไง แกมันก็แค่ไอ้ทรยศคนเดียวเดี๋ยวอะไรกัน นี่มัน มันไม่ใช่แกหรอกเหรอที่เป็นคนเรียกฉันมา ทั้งหมดนี่มันเป็นของแก